สวัสดีค่ะนะคะ อ่านะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการอธิษฐานจิตนะคะ ทุกเช้านะคะที่ เหมือนวันนี้คุณ บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าใช้กระเป๋าดักทรัพย์นะ เป็นของมงคลหรือน้ำหอมพลังงานหินนะคะ ตัวเอง สั่งจิตยังไงถึงจะทำให้ตัวเราโชคดีค่ะนะอธิษฐานจิตยังไงถึงจะเห็นผลลัพธ์ในในการที่เราอธิษฐานจิตนะ จากประสบการณ์ตัวเองนะคะนะคะ คืองานเราแบบว่างานสบายนะคะ ทำน้อยแต่ก็ได้มากนะคะนะคะ เราต้องสั่งจิตใต้สำนึกนะคะ คือการอธิษฐานจิตทำแบบนี้ค่ะนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักกันนะคะ ก็ ไม่รู้จักพี่นิดใช่ไหม ก็ให้ไปขอโทษนะคะ ดูคลิปมหากาพย์เคลียร์จิตตัวเองก่อนนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักวิธีการโปรแกรมจิตนะอ่ะ อันดับแรกให้ขอโทษตัวเองก่อนแล้วก็ขอบคุณค่ะนะคะ นี่คือวิธีการอธิษฐานจิตทุกเช้า ให้ขอบคุณตัวเองทุกเช้านะคะ ขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะฉันรักเธอนะนะคะ ขอบคุณหูนะ ฉันรักเธอนะนะคะ ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณจมูกนะ ที่รับเอาแต่ออกซิเจนดีๆ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณวาจาของฉันนะ ที่พูดอะไรออกไปพูดด้วยความรักฉันรักเธอนะ ขอบคุณจมูกนะ ที่รับเอาแต่ออกซิเจนดีๆมาสูดเลี้ยงร่างกายของฉันนะ ขอบคุณผิวของฉันที่ทำให้ฉันผิวเนียนหน้าใสหน้าเด็กนะ ขอบคุณผิวกายของฉันด้วยนะ ที่ทำให้ฉันผิวเนียนผิวดีหน้าเด็กนะ ผิวใสอะไรก็พูดไปค่ะ ขอบพูดผิดค่ะ ขอบคุณหน้าท้องของฉันนะ ที่ทำให้หน้าท้องฉันแบนราบนะคะ ถ้าคุณใช้สินค้าเกี่ยวกับความเชื่อ คุณต้องสั่งตัวเองแบบนี้ถึงคุณถึงจะโชคดีในสินค้าที่คุณใช้นะอ่ะนะคะ ขอบคุณมดลูกของฉันนะที่แข็งแรงสุขภาพดี ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์เส้นเลือดทุกเส้นเลือดที่ทำให้ฉันมีเส้นเลือดที่สุขภาพดีแข็งแรงนะคะ แล้วทีเนี้ยขอบคุณหูนะที่จะรับฟังแต่เรื่องราวดีๆ ขอบคุณตัวฉันเองนะที่จะทำให้ฉันมีความสุข หัวใจที่แข็งแกร่งมีสติ นะคะ รู้จักตื่นรู้ในสิ่งที่กำลังทำนะคะ อ่า คือการอธิษฐานจิตคุณอยากโชคดีแบบไหนนะคุณก็อธิษฐานจิตขอบคุณขาทั้งสองข้าง ที่นำพาเราไปตรงพื้นที่ไหนก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ โปรแกรมตัวเองค่ะนะคะ สมมติว่าคุณใช้กระเป๋าดักทรัพย์ตัวนี้ใช่ไหมนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์เกือกม้า มีมณีนพเก้านะคะ แล้วก็เสริมความมั่งคั่งนะคะ ความหมายของเขาคือความเฮงความปังคือการดึงดูดทรัพย์ค่ะนะคะ ไหลมาเทมาไม่รู้จบของพี่ได้สีเขียวเหนียวซับไม่รู้จบค่ะ ใช้ความเชื่อแบบนั้นมันได้จริงๆค่ะ สมมุติว่าอ่านะคะ โปรแกรมตัวเองก่อนเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ เวลาวันนี้คุณอาจจะเจอเรื่องราวต่างๆ นานามาให้ขอโทษตัวเองก่อน แล้วก็ทำตามที่พี่นิดนี้ค่ะ คุณจะโชคดีทั้งวันเลยค่ะนะคะ คุณจะอยู่กับปัจจุบันแน่นอนค่ะนะคะ ขอบนิดเธอรู้หรือเปล่าเธอมีสมองเงินล้านนิดเธอรู้หรือเปล่าเธอทำได้นิดเธอรู้เปล่าเธอขายดีนิดเธอรู้หรือเปล่าเธอสามารถเนรมิตเงินได้นิดเธอรู้หรือเปล่ายิ่งเธอสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากมายเท่าไหร่เธอยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นนิดเธอรู้หรือเปล่าเธอเป็นที่รักยิ่งของผู้คนมากมายนิดเธอรู้หรือเปล่า เธอสามารถเนรมิตเงินได้นิดเธอรู้หรือเปล่าเธอมาเพื่อชนะนิดเธอรู้หรือเปล่าเธอดังระดับโลกนิดเธอรู้หรือเปล่าเธอเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจที่ใครเห็นก็ตกหลุมรักเธออะอะไรอย่างเงี้ยคุณอยากได้อะไรคุณอยากจะเป็นแบบไหนคุณสั่งตัวเองได้เลยคุณสามารถบอกจิตใต้สำนึก ให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ หรือยกตัวอย่างเช่นคุณต้องการปรารถนาในเรื่องเงินใช่ไหมยิ่งขอบคุณเงินเงินยิ่งเพิ่มมากขึ้นเหมือนยิ่งขอบคุณ โต๊ะขอบคุณกล่องขอบคุณกล่องมากๆนะที่จะทำให้ฉัน ได้แพ็คของเยอะๆตามเป้าหมายเรานะขอบคุณเงินนะที่รักฉันฉันรักเงิน เงินทองไหลมาเทมาเข้ามือเข้ากระเป๋าเข้าบัญชีฉันตลอดเวลาอ่านะคะให้อยู่กับปัจจุบันค่ะแล้วก็ดีใจแล้วก็มีความสุขในหน้าที่ที่คุณกำลังทำอยู่คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเงินมันไหลมาเทมาออเดอร์มันปังๆนะคะอ่าไม่เชื่อลองทำดูฝึกดูนะคะอ่ายิ่งมีความสุขยิ่งยิ้มเงินยิ่งเข้าอะไรเงี้ยโปรแกรมจิตนะคะเงินเก่ายังไม่ทันใช้เงินใหม่มาอีกแล้วฉันเป็นผู้หญิงที่มีเงินเข้าทั้งยามหลับยามตื่นนะคะฉันเป็นผู้หญิงที่หาเงินเองได้ไม่ต้องง้อผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบเคยมีความผิดพลาดในเรื่องผู้ชายอ่ะมาทำให้ตัวเองไม่สบายใจ เสียใจอยู่ซ้ำๆนะคะคุณก็บอกตัวเองเลยว่าต่อไปนี้ฉันหาเงินเองได้โดยที่ไม่ต้องง้อผู้ชายนะถ้าผู้ชายที่คนไหนที่เขาจะรักเราอ่ะต้องรักเราที่เราเป็นเราค่ะไม่ต้องแบบเราต้องไปง้อเขาต้องไปตื้อเขาอะไรเงี้ยต่อไปนี้ฉันจะเป็นผู้หญิงที่หาเงินเองได้ ฉันฉันสามารถรวยเองได้โดยที่ ไม่ต้องง้อผู้ชายนี่แหละคือคำพูดที่แบบสำหรับพี่นิดคือแบบต่อไปนี้ฉันจะไม่สนใจไม่แคร์ใครแล้วถ้าเขารักเราก็ขอให้เรารักเราเป็นเราค่ะไม่ต้องแบบ มาอะไรนักหนาค่ะนะพี่นิดเบื่อมากกับการที่แบบว่าคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่แบบ อยากจะโชคดีอะนะคะแต่เรา ทำไมวะเราต้องแบบนั่งไปง้อผู้ชายอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือ ทำไมผู้ชายต้องมาทำอะไรกับเราอย่างนี้ทำไมเขาไม่ให้เกียรติเราทำไมเขาไม่รักเราในที่แบบตัวเราเป็นเราอะทำไมเขาไม่คุยเขาไม่ชอบเราในที่เราเป็นเราทำไมเขาต้องแบบมองอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะนั่นแหละนะคะเราบอกกับตัวเองเลยว่าต่อไปนี้ฉันจะมั่งคั่งฉันมีเงินที่เหลือเฟือถาโถมเข้ามาหาฉันง่ายๆสบายๆอธิษฐานจิตเอาเลยอยากได้อะไรแล้วทุกครั้งที่ได้เหมือนวันนี้คุณขายของได้ชิ้นหนึ่งใช่ไหมได้สามชิ้นสี่ห้าชิ้น ให้รู้สึกดีใจเหมือนคุณได้เหมือนคุณเป็นเจ้าของแบรนด์เลยคุณรู้สึกไปเลยว่าวันนี้โหคุณจะได้ส่งของเยอะมาก จากที่คุณได้แค่นี้ต่อไปคุณจะได้ตามเป้าหมายที่คุณต้องการคุณจะเป็นเหมือนเจ้าของแบรนด์เลยคุณชีวิตคุณจะดีแบบนี้แบบเนี้ยคุณจะมีเงินเป็นล้านล้านพันล้านเหมือนกับไอดอลของคุณเลยคุณจะมีชีวิตอิสระแบบเนี้ยอยากกินอยากเที่ยวอยากไปไหนก็ได้ไปอยากมีรถเป็นของตัวเองไปขับไปไหนก็สะดวกสบายอ่ะ คนอื่นเขาทำได้เราก็ทำได้อะไรเงี้ยวิธีการอธิษฐานจิตแล้วก็พูดตอกย้ำความโชคดีตอกย้ำสิ่งดีๆให้มันเกิดขึ้นจริงกับตัวเราลูกค้ารักเรามากลูกค้าสั่งซื้อสินค้าตลอดเวลาลูกค้าพร้อมที่จะสนับสนุนให้ชีวิตเราดีขึ้นขอบคุณเงินที่มาอำนวยความสะดวกสบายให้เรามีเงินซื้อผักซื้อหมูซื้อไข่ซื้อนมให้ลูกกินอย่างสะดวกสบายขอบคุณเงินที่จะมา อนาคตของคุณอ่ะเป็นยังไงอธิษฐานจิตเอาเลยทุกวันทุกวัน ขอบคุณเงินที่จะเข้ามาทำให้เรามีชุดสวยๆใส่ตามไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการ ชุดเซ็กซี่เซ็กซี่ใส่ขอบคุณเงินที่จะมาทำให้เรามีเงินซื้อเงินสดซื้อรถเงินสดซื้อบ้านเงินสดด้วยมือของฉันเองขอบคุณเงินที่จะมาทำให้ฉันมีเงินเก็บหลักล้านทุกบัญชีทุกธนาคารแล้วคุณตอนนี้คุณให้รู้สึกไปเลยว่าคุณมีเงินล้านทุกบัญชีเรียบร้อยแล้วมีหกใบใช่ไหมก็มีหกล้านเรียบร้อยแล้วในการสร้างคุณค่านี่แหละงานของฉันคือการสร้างคุณค่าคือการสร้างแรงบันดาลใจ บางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราจะพูดถูกใจใครหรือเปล่าแต่รู้ว่าเรามีพลังในการพูดอะ คำพูดของเราเนี่ยคือ ศักดิ์สิทธิ์อะมีวาจาประกาศสิทธิ์ตั้งแต่เกิดมาแล้วจริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ลิปมงคลหรืออะไรด้วยซ้ำ นะคะพี่นิดคือเคยไปดูหมอดูบอกว่าคุณรู้หรือเปล่าวาจาคุณศักดิ์สิทธิ์มากๆนะเวลาคุณพูดอะไรให้ระวัง <laughs> เขาบอกว่าอย่างนี้ให้พูดด้วยเนี่ยพอเรามารู้จักกฎแรงดึงดูดปัจจุบันเขาจะบอกเราก็เลยรู้ว่าเออเราต้องพูดด้วยความรัก มันชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยนะคะคือแบบว่า <laughs> ชี้ให้เขามารักเราได้เลยถ้าเขารักเราจริงก็ให้รักเราเป็นเราไม่ใช่รักเราที่แบบอะไรก็ไม่รู้นะคะอย่าหวังกับใครโดยที่แบบว่าไม่ต้องคาดหวังกับเขาอะถ้ารักเราก็ให้รักที่แบบเราน่ารักอะอ่ะนะคะ รักพร้อมที่จะดูแลเราจริงๆไม่ใช่รักแค่แบบว่าเอออยากจะได้เราแค่ตรงจุดนั้นนะคะสมมติบอกสำหรับผู้ชายนะคะที่จะรักผู้หญิงนะเออนะคะหรือถ้าจะรักเงินก็ให้รักเงินที่แบบ มีอยู่ปัจจุบันเนี่ย รับเราได้ไหมถ้าปัจจุบันเรามีอยู่แค่นี้แล้วแล้วคุณรักได้ไหมเราไม่ได้มี เท่ากับที่เราปกต่อ นั่นคืออนาคตของเรามีแน่นอนแต่อะไรอย่างเงี้ยนะคะให้จริงๆแล้วผู้หญิงนะคะก็เป็นเพศที่แบบน่ารักน่ารักค่ะอ่อนแอนะคะก็ แล้วเขาไม่สู้ผู้ชายด้วยซ้ำค่ะนะคะผู้หญิงส่วนมากนะคะแต่ผู้ชายส่วนมากแต่ว่า ก็จะคิดกับผู้หญิงอีกแบบหนึ่งค่ะนะคะเห็นไหมผิวพรรณพี่ก็ดีขึ้นนะ <laughs> นะคะ <coughs> ยิ่งโปรแกรมค่ะนะคะ ไม่ใช่แค่กล้องจะเห็นช่วยเห็นผลนะคะ ผิวมันเขา เวลาเราพูดคำพูดดีๆ ให้กับหัวใจเราเนี่ยกับร่างกายเราเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าหุ้ย เขามีความสุขค่ะนะคะ เราเกิดมาคนเดียว เราก็ตายคนเดียว แต่ไม่จำเป็นที่แบบว่าเราต้องไปนั่งแคร์นั่งคิดกับใครมากมาย วันนี้เราจะทำอะไรสักหนึ่งอย่าง เพื่อให้ตัวเราประสบความสำเร็จ เพื่อเราจะได้เป็นแม่ที่ดีของลูก แล้วก็เป็นลูกที่ดีของแม่นะคะ อ่ะ หรือหลานที่ดีของญาติพี่น้องเรา เราก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำ หน้าที่ ที่เราทำอยู่ให้ดีที่สุดแล้วก็มีความสุข อ่ะนะคะ วันนี้อ่ะทุกคนก็สามารถอธิษฐานจิตเห็นผลได้เหมือนกันหมด อันดับแรกเคลียร์จิตเคลียร์ใจในสิ่งที่เกิดขึ้นขอโทษนะ ที่เราอ่ะ ไม่ตั้งใจขายของเรามัวแต่แบบไปอะไรกับใครก็ไม่รู้ ต่อไปนี้เราจะตั้งใจทำธุรกิจของเราให้รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะ ให้ธุรกิจเราประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้นะคะ ถ้าคนคนนั้นอ่ะนะคะ เขารักเราจริงอ่ะนะคะ อาจจะบอกน้องๆที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจออนไลน์เหมือนกันกับเรานะ หรือบางทีเราก็ทำมานานหลายปีเหมือนกัน หรือว่าบางคนก็ทำมานานแล้วแต่ยังออเดอร์ หรือของที่มันกำลังจมอยู่อ่ะอยากให้มันหมดอ่ะนะคะ ให้สั่งตัวเองแบบนี้ให้สั่งให้ตัวเองขายดี สั่งให้ตัวเองขายหมด ผลิตไม่ทันไม่พอขาย หรือยอดขายกลางอากาศมีแต่คนมาสั่งซื้อแล้วสั่งซื้ออีกอ่ะ มันจะทำให้คุณขายดีอ่ะ ของที่คุณมีอยู่สต็อกณตอนนี้มันจะไม่พอขายเลยค่ะ เชื่อเถอะ เชื่อ เชื่อจากประสบการณ์ตัวเราเอง แล้วก็บอกว่าวันนี้คุณมีอะไรมาทดสอบก็ขอบคุณประสบการณ์นี้ที่มาทดสอบให้เราแข็งแกร่งมากขึ้น ขอบคุณประสบการณ์ครั้งนี้ที่ทำให้เราเป็นผู้หญิงที่เลอค่า ที่ทำให้ให้ผู้ชายคนนั้นรู้ว่าอ่ะ เราไม่ได้หวังที่อยากจะไปได้อะไรจากตัวคุณหรอก เราแค่หวังว่า คุณอ่ะรักเราจริงหรือเปล่า คุณรักเราจริงๆหรือเปล่า คุณไม่ได้รักเราตรงที่ว่าเราความสวยอ่ะ คุณรักที่ความดีความเก่งความที่ว่าเราจะดูแลคุณได้อ่ะ ให้รักเราตรงเนี้ยนะคะ แค่นั้นพอค่ะนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีค่ามากพอ ต่อให้วันเนี้ย คุณไปรักใครใช่ไหมหรือเขามารักคุณหรือแบบเขาไม่ได้เห็นค่าคุณเลยอ่ะ คุณจะรู้สึกว่า ไม่แคร์ค่ะนะคะ ไม่จำเป็นที่จะแคร์เพราะว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่อ่ะ มันทำให้ชีวิตฉันดีด้วยตัวฉันเองได้ โดยที่เราเออทำไมอ่ะพี่นี่เป็นคนหนึ่งค่ะนะคะ เคยผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะแยะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องผู้ชายค่ะ พี่เคยโดนผู้ชายอ่ะ ไม่ให้เกียรติสารพัดมานะคะ พี่ก็เลยขนาดแม้คนปัจจุบันค่ะนะคะ พี่ก็เลยลุกขึ้นมาค่ะ บอกกับตัวเองว่าต่อไปนี้นะ ฉันจะรักตัวเองแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองมีรายได้ที่ดี มีเงินมากมายมหาศาลถาโถมเข้ามาหาฉันให้ได้ โดยที่ไม่ได้พึ่งพาผู้ชายแล้ว แต่พี่นิดโชคดีที่มีครูบาอาจารย์ดี เวลาพี่นิดเข้าไปเรียนแล้วพี่นิดก็สบายใจ เวลาพี่ได้ไปซึมซับความรู้ดีๆมา เราก็ไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวเราอยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนด้วย นะคะ มันความรู้สึกเนี้ยมันมันมันได้จริงค่ะนะคะ อธิษฐานจิตเสร็จปุ๊บ ทุกครั้งที่เราได้ชิ้นหนึ่งสองชิ้นหนึ่งทำเลยค่ะ มีความรู้สึกดีใจ ว่าเราเราพี่จะเปิดผิดทีวีนะ เชื่อหรือไม่ว่านะคะ ตั้งแต่พี่นิดมาขายออนไลน์ค่ะนะ หลายปีนะคะ พี่ไม่ค่อยจะเอาสายตาตัวเองไปแม้แต่ดูข่าวแล้วลบหลังลบอาจจะมีเพลงเพลงเศร้าๆอาจจะมีบ้าง แต่ <laughs> เห็นยังยังมีเสียงอยู่ตรงนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อะนะคะ เห็นไหมผิวพรรณเราดีจริงนะไม่ได้มโนเลยนะสบู่ใช้ดีค่ะนะคะ อ่า <coughs> ทำไมเราถึงต้องหลีกเลี่ยงการ เกี่ยวกับถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเราอยากขายของดีใช่ไหม เราก็ต้องหลีกเลี่ยงเรื่องการไปนินทาว่าร้ายใครหรือไปดูหนัง ข่าวลบๆเพราะว่าเป้าหมายเรามัน มันใหญ่อะนะคะ เหมือนเป้าหมายพี่นี่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่เหรอ เฮ้ยบางทีเรามีความรู้สึก พูดกับตัวเองว่านี่เหรอมึงอยากเป็นเจ้าของแบรนด์อะนะคะ แต่จะมามัวท้อหน่อยกับชีวิตไม่ได้มึงต้องลุกขึ้นมาทำเยอะๆสักวันมันจะได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองต้องต้องการอะ หรือไม่เป็นเจ้าของแบรนด์ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ขายของดีมากๆแล้วก็มีเงินเก็บในบัญชีหลักล้านเนี่ยแค่นี้มันคือน่าภูมิใจสำหรับเราเลยนะ คือแบบขายแล้วแบบให้ขายดีมากๆลูกค้าถาโถมเข้ามาสั่งซื้อสินค้าเราเยอะแยะมากมายอะ อย่างที่เราเคยทำได้อะนะคะ ทุกคนนี่แหละมีความสุขมากที่ได้มาแบ่งปันนะคะก็วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะวันนี้จะตั้งใจทำคลิปหลายคลิปนะคะเพื่อมาแบ่งปันทุกคนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะใครที่ อยากอธิษฐานจิตให้เห็นผลนะคะอธิษฐานจิตด้วยความที่ตั้งจิตตั้งใจดีๆนะคะด้วยจิตที่สงบห้ามไม่ใครมารบกวนค่ะแล้วก็ ไม่ต้องคาดหวังเชื่อนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ